สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฏาพันธ์ บุตรกุล และดร.เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการกับดร.เอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุลซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับเคยมีคำกล่าวว่าคนทุกคนมีความพิการอยู่ในตัวไม่ว่าจะเป็นความพิการที่ประจักษ์ชัดหรือความพิการที่เป็นลักษณะซ่อนเร้นเขาบอกว่าถ้าสมมุติเกิดเราป่วยหรือเราไม่สบายบางครั้งเราอาจจะทำอะไรไม่ได้เหมือนกับที่เราเคยทำเราบอกว่าคนเหล่านั้นมีความพิการอย่างซ่อนเร้นแต่สิ่งที่เรามักจะพูดคุยกันเสมอคือความพิการที่ประจักษ์ชัดหรือความพิการที่เป็นจริงกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคนตาบอดคนหูหนวกหรือจะเป็นคนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายและการเคลื่อนไหวซึ่งคนเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมและต้องการการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแบบต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำและวันนี้ทางรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันก็ได้รับเกียรติจากแขกคนพิเศษของเราท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นนักวิชาการท่านเป็นนักวิจัยท่านเป็นบุคลากรทางการศึกษาระดับคุณภาพนะครับปกติผมจะรู้จักท่านในฐานะที่เป็นนักวิจัยที่ผลิตผลงานอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการฟื้นฟูและการพัฒนาคุณภาพคนพิการนะครับปัจจุบันท่านเป็นคณาจารย์สังกัดภาควิชาฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการวิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลและขณะนี้แขกของเราได้อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.ทวีเชื้อสุวรรณทวีเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับในระหว่างการดำเนินรายการนี้นะครับขออนุญาตเรียกอาจารย์นะครับ
ครับ
อาจารย์ครับก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวต่างๆของอาจารย์วันนี้ให้อาจารย์แนะนำตัวเองให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้รู้จักกันก่อนนะครับ
ครับผมอาจารย์ทวีเชื้อสุวรรณทวีนะครับ
ครับ
ปัจจุบันผมก็ทำงานในตำแหน่งรองศาสตราจารย์อยู่ที่วิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลจริงๆก็อยู่ระหว่างการรอเสนอโปรดเกล้า แต่งตั้งตำแหน่งศาสตราจารย์ด้วยอันนั้นก็เป็นเรื่องอนาคตเนาะก็รอกัน
ครับ
โดยการเป็นอาจารย์ที่นี่หรือการทำหน้าที่ที่วิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยหลักๆหน้าที่ของอาจารย์ก็คือสอนวิจัยบริการวิชาการเกี่ยวกับด้านคนพิการนะครับอันนี้ก็ทำมาได้ตั้งแต่ประมาณปี 2540 นะฮะนับถึงวันนี้ก็น่าจะ 25-26 ปีแล้วมั้งครับ
ครับ
อาจารย์ครับอยากรู้จักอาจารย์ตั้งแต่เริ่มแรกเลยจะได้ไหมครับ
ครับวันนี้เชิญผมมาพูดประเด็นเรื่องคนพิการโดยเฉพาะเรื่องการศึกษา
ครับ
ครับ
จริงๆผมก็มองว่าไอ้เรื่องการศึกษาเนี่ยผมเห็นความสำคัญนะผมใช้คำว่าเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ของผู้คนเลยแหละนะฮะ โดยเฉพาะคนพิการที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เป็นคนขาดโอกาสเหมือนกันนะถ้าพูดถึงว่าความพิการคือคนที่ขาดโอกาสโดยเฉพาะขาดโอกาสทางการศึกษาที่พูดอย่างนี้เพราะว่าผมเองเป็นเด็กบ้านนอกนะคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นชาวไร่ชาวนาผมอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่โดยพื้นเพเนี่ยผมเป็นลูกชาวไร่ชาวนานะฮะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้จบการศึกษาสูงอะไรมากนัก
ครับ
นะครับถามว่าผมเรียนจบแล้วผมต้องการเป็นอะไรก็เป็นการจินตนาการแล้วก็ยังไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าจบประถมหรือมัธยมแล้วจะไปทำอะไร
ครับ
นึกไหมฮะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง แล้วก็ผมจำได้ว่าผมเรียนอยู่ป.1 ถึงป.4 เนี่ยนะนักเรียนสมัยก่อนนี่เดินใส่รองเท้าแตะนะ <laughs> เดินไปโรงเรียนไม่มีรถนะซึ่งก็ห่างประมาณ 5-6 กิโลไปกลับก็10 โลมันอยู่หัวบ้านท้ายบ้านในหมู่บ้านเลิกเรียนเนี่ยครูก็จะให้จัดแถวเดินกลับบ้านอะไรเงี้ยนะครับมีหัวหน้าแถวเดินกลับนี่ก็เป็นภาพสมัยเด็กๆนึกออกเด็กบ้านนอกกลับถึงบ้านก็เล่นขี่วัวขี่ควายอะไรเงี้ยนะไปช่วยพ่อแม่ทำสวนอะไรก็คิดอยู่เท่านั้นนะแล้วก็ผมจำได้ว่าผมเรียนป.1 ถึงป.4 เนี่ยผมสอบได้ที่13ทุกครั้งไปนะในห้องนี้ก็จะมีอยู่30คนเนี่ยจำได้ว่าผมได้ที่13เนี่ยตลอดเวลาเลยนะแหมก็อยากได้ที่1ที่2ที่3ก็เหมือนกันเพราะว่าพอได้ที่1ที่2ที่3เนี่ยครูก็จะมีแจกสมุดดินสอก็จะได้เยอะกว่าคนอื่นนะพูดง่ายๆคนอื่นได้แค่1เล่มทีนี้ก็มีจุดเปลี่ยนเรื่องการศึกษาผมก็อยากจะเอาดีเนี่ยตอนอยู่ป.5 นะมีอยู่ครั้งหนึ่งจากที่เคยได้ที่13เนี่ยก็สอบไล่ได้ที่1ขึ้นมานะมันก็เป็นเรื่องแปลกนะแล้วก็ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มันมีคำพูดของคุณครูท่านหนึ่งผมก็ยังจำได้แล้วก็ยังคอนเน็กท่านอยู่นะทุกวันเนี่ยท่านชื่อว่าคุณครูพันศักดิ์เมืองเงินปัจจุบันท่านเกษียณแล้วล่ะท่านบอกว่าไอวีมันก็แน่เหมือนกันนะแล้วก็เป็นภาพจำเราก็นี่ครูยังเห็นศักยภาพของเราเลยอะไรเงี้ยนะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในครั้งนั้นผมจำได้ว่าก่อนสอบเนี่ยผมเริ่มอ่านหนังสือทวนนะว่าครูสอนอะไรไปบ้างก่อนสอบก็เลยได้ที่1ขึ้นมา ในครั้งนั้นนะอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนผมนะฮะว่าจริงๆแล้วเราสามารถเอาดีได้อะไรเงี้ยถ้าเราตั้งใจ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็อยู่แถวหน้านะตั้งแต่ป.5 ป.6 เนี่ยได้ที่1ที่2ที่3ตลอดแทนที่จะได้ที่13 14เหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยนะก็เป็นจุดสำคัญและที่สำคัญเนี่ยก็เหมือนกันนะพอจบป.6
ครับ
ก็ไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนซะด้วยซ้ำแต่ว่าเผอิญในอำเภอฝางเนี่ยมีโรงเรียนเอกชนอันหนึ่งซึ่งผมขอเอ่ยนามนะชื่อโรงเรียนรัตนานุสรณ์เนี่ยซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนและถือว่าสมัยนั้นโรงเรียนนี้ดังแล้วก็เป็นโรงเรียนเอกชนที่ดีที่สุดนะขณะนั้นก็ได้ท่านให้ครูในโรงเรียนมหาช้างเผือกตามตำบลต่างๆแบบมาหาคนที่ได้ที่1ที่2ไปเรียนในโรงเรียนเขาเนี่ยนะก็ให้โควต้าหมายความว่าคนที่ได้ที่1ที่2ที่3ของแต่ละโรงเรียนของป.6 เนี่ยสามารถไปเรียนโดยที่ไม่ต้องเสียค่าลงทะเบียนซึ่งเผอิญป.5
ครับ
ป.6 เนี่ยผมก็เกาะกลุ่มละ1 2 3แล้วก็จำได้ว่าตอนป.6 ก็สอบได้น่าจะได้ที่3นะฮะก็ยังติดโผไปเรียนที่โรงเรียนในเมืองก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่เริ่มเข้าสู่กระบวนการเรียนก็เรียนมาเรื่อยๆจนกระทั่งมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนรัตนสอนพอมัธยมปลายก็ย้ายไปอีกโรงเรียนหนึ่งที่โรงเรียนในอำเภอเนี่ยเรียกโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์นะครับก็เข้าไปนี่ก็เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าตั้งใจนะฮะจนกระทั่งว่าย้ายไปตอนม.4
ครับ
ม.4 ปรับตัวนะม.5 เริ่มฟื้นตัวเช่นเดียวกันนะม.6 เริ่มอยู่แถวหน้าอะไรเงี้ยนะฮะตั้งใจเรียนก็เป็น1ใน3ของห้องของกลุ่มแล้วอยู่ในสายวิทย์ด้วยนะฮะและเผอิญปีนั้นก็เอนทรานซ์เพราะนั้นสมัยก่อนนี่การเอนทรานซ์นี่คือวัดครั้งเดียวแล้วมีโควต้าเนี่ยของมช.เนี่ยเราสอบโควต้านะคือโควต้าก็ต้องต่อสู้ในภาคเหนือเผอิญผมเป็นคนหนึ่งที่สอบติดก็ได้เรียนแล้วก็เลือกคณะพยาบาลศาสตร์ของมช.จริงๆอยากเป็นหมอนะแต่ว่าเราอาจจะไม่ทราบนะว่าหมอพยาบาลต่างกันแต่ว่าไม่ได้ว่าไม่ดีนะแต่ว่าการเรียนพยาบาลก็ทำให้เรามีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งก็เรียนรู้ได้สำคัญคืออยู่กับคนหลังจากนั้นผมก็เรียกว่าเสี่ยงโชคมาเรียนต่อที่กรุงเทพก็เรียนที่จุฬาสาขาสุขภาพจิตเสร็จแล้วก็มาทำงานที่มหิดลเนี่ยทีแรกก็เป็นที่ปรึกษาเนื่องจากจบสุขภาพจิตมาเป็นที่ปรึกษาเป็นนักวิชาการศึกษานะอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีแต่ว่าทำหน้าที่เป็นผู้ให้คำปรึกษานักเรียนแพทย์นะทำให้เราเรียนรู้กว้างขึ้นนะแล้วก็ตอบย้ำว่าจริงๆอาชีพอะไรก็ได้ที่เรารักแล้วก็อยู่กับมันแล้วก็ทำหน้าที่ก็หลังจากนั้นผมก็ย้ายมาเป็นอาจารย์ที่วิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลประมาณปี 2540 นะครับแล้วก็ระหว่างนี้ก็เริ่มเข้ามาอยู่ในวงการคนพิการแต่ว่าผมชอบเรียนรู้นะชอบวิจัยนะมาอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์รามาเหมือนกันจริงๆผมไม่ได้เป็นสายอาจารย์นะแต่ผมทำวิจัยอ่ะโดยที่ผมเป็นนักวิชาการเป็นสายขอแต่ว่าหัวหน้างานผมเป็นหมอเนี่ยเป็นชื่อ2ชื่อ3เนี่ยนะผมเป็นชื่อแรก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะก็หยิบเอาสิ่งที่ใกล้ตัวมาศึกษาแล้วก็ตีพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นจุดที่ผมเริ่มให้ความสนใจ ในเรื่องของงานวิชาการแล้วก็ยุคนี้เองเนี่ยทำให้ผมพอย้ายมาเป็นอาจารย์การศึกษาค้นคว้าเนี่ยมันก็ติดตัวมาก็มาอยู่ที่นี่ผมก็ลงชุมชนนะแรกๆเลยนะฮะที่พุทธมณฑล community base เนี่ยเป็นเรื่องแรกๆที่ถกเรื่องประเด็นเรื่องนี้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่10 ปี 20 ปีก่อนแล้วก็เป็นประสบการณ์อันหนึ่งที่เห็นประเด็นปัญหาบวกกับเราเป็นเด็กบ้านนอกเราเห็นปัญหาของคนพิการในชุมชนอะไรเงี้ยเราอยากเข้าไปช่วยก็ใช้ความเป็นวิชาการเข้าไปผลักดันยังไม่ได้ช่วยทั้งหมดแต่ว่าเป็นการตีแผ่ประเด็นความรู้ปัญหาข้อท้าทายนะบางคนเนี่ยจะเขียนภาพการช่วยเหลือคนพิการมันสวยหรูเนี่ยผมจะหักมุมว่าบางเรื่องผมก็เห็นปัญหานะอะไรเงี้ยนะบางทีไม่ได้สำเร็จมากมายแต่การไม่สำเร็จทำให้เราเรียนรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้นะคุณเจอคุณอะไรไหมแล้วเผื่อคนอื่นไปอ่านจะได้รู้ว่าอ๋อถ้าคุณต้องทำอย่างเงี้ยมันจะต้องแก้ปัญหายังไงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นคลิปที่ตามมาครับ
อืม ครับ อืม ครับ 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 ครับ
เมื่อสักครู่อาจารย์พูดเกี่ยวกับการฟื้นฟูคนพิการในชุมชนนะครับ CBR Community Based Rehabilitation อยากให้อาจารย์ให้ความรู้พวกเราสักนิดนึงได้ไหมครับว่าตอนแรกที่อาจารย์รู้จัก
ใช่ครับ
CBR ในประเทศไทยแล้วก็ปัจจุบันเป็นอย่างไรมีแนวคิดอย่างไรครับ
เนื่องจากเมื่อก่อนความเชื่อคนพิการหลักๆก็คือเรื่องของการสงเคราะห์หรือเขาเรียกว่าเป็นเวรเป็นกรรมอาจจะใช้คำว่านี่แหละเมตตาธรรมหรือการทำเพื่อบุญกุศลเนี่ยเรียกว่า charity เป็นการสงเคราะห์แล้วก็ขยับมาก็คือเป็นการช่วยเยียวยาสภาพทางกายเป็นหลักคือคนพิการเขาก็มองว่าปัญหาคนพิการอยู่ที่ความบกพร่องความเจ็บป่วยทางกายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเยียวยาความเจ็บป่วยความบกพร่องทางกายเนี่ยปัญหาก็เขาจะหมดไปอันนี้คือหลักคิดของทางการแพทย์ถูกไหมฮะพอขาขาดก็ต้องฟื้นฟูใส่ขาเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆปัญหามันอาจจะยังไม่จบแค่นั้นก็คือจริงๆปัญหาคนพิการมันมีความทับซ้อนความพิการทางกายเขานี่แหละแต่มันไปปฏิสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมมันก็เลยมีปัญหาหนักขึ้นเปรียบเทียบเหมือนว่าหมอพยาบาลฟื้นฟูคนพิการอยู่ในโรงพยาบาลหน้าตาดีสดใสนะกลับไปบ้านเนี่ยไปติดตามเขาเรียก
ครับ
follow up เนี่ยอีก3เดือน6เดือนเนี่ยบางคนเป็นแผลกดทับบางคนตายไปแล้วก็มีนะเพราะว่าเขากลับไปบ้านมันเป็นอีกบริบทสภาพแวดล้อมเป็นอีกบริบทนะการต้อนรับคือสภาพแวดล้อมการรับรู้เจตคติหรือการปฏิบัติของคนรอบข้างเนี่ยมันไม่เหมือนกับในโรงพยาบาลหรือว่าฟื้นฟูเฉพาะทางกายใช่ไหมกลับไปเนี่ยก็คือว่าต้องใส่ขาเทียมแขนเทียมวีลแชร์เนี่ยภาพลักษณ์คือหัวหน้าครอบครัวมันหายไปแล้วใช่ไหมคนที่เป็นผู้นำหายไปแล้วเพราะฉะนั้นความอายความไม่กล้าหรือการลดคุณค่าตัวเองของคนพิการเองบวกกับการกดทับของข้างนอกมันก็มีมากขึ้นบวกกับสังคมก็ไม่ได้มองว่าต้องทำอะไรให้คนพิการอันนี้คือเพื่อน environment คือสภาพแวดล้อมก็ไม่เอื้อสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นบริบททำให้เขาแย่ลงไปดังนั้นภาพนี้เมื่อคนพิการออกจากสถาบันและไปอยู่ในชุมชนมันเป็นที่อยู่ของคนพิการมากที่สุดแต่เราเข้าถึงเขาน้อยที่สุดเพราะนั้นจึงมีหลักคิดว่าจริงๆแล้วการช่วยคนพิการเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สถาบันอยู่ที่โรงเรียนสอนการศึกษาพิเศษหรือโรงพยาบาลเท่านั้นนะแต่จริงๆจุดใหญ่เลยคือการช่วยคนพิการในชุมชน
ครับ
เพราะว่าสถาบันเหล่านี้ก็ดูแลชั่วระยะเวลาหนึ่งแต่ทั้งหมดคนพิการต้องไปอยู่ในชุมชน
คือครอบครัวใช่ไหมครับ
คือทั้งหมดเลยฮะใกล้สุดก็คือครอบครัวเป็นสังคมใกล้สุดกับคนพิการแต่คำว่าเพื่อนบ้านล่ะผู้นำชุมชนล่ะ หรือหน่วยบริการในชุมชนสถาบันต่างๆเขาเนี่ยมันเกี่ยวข้องหมดเลยอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องเป็นคนคนหนึ่งที่ควรจะต้องมีชีวิตอยู่ได้ในชุมชนเหมือนกับคนทั่วไปหรือใกล้เคียงที่สุดตามศักยภาพของเขาซึ่งตรงนี้มันหมดไปแต่ว่าจะให้หมอพยาบาลนักการศึกษาลงไปช่วยทั้งหมดก็ไม่ได้ใช่ไหมเขาก็มีหน้าที่แค่ในโรงพยาบาลก็เข้าใจนะเพราะฉะนั้นจุดคิดของ community based rehabilitation ชื่อมันก็บอกการฟื้นฟูคนพิการโดยใช้ชุมชนเป็นฐานคำว่าชุมชนคือทั้งหมดแล้วนะคนที่เกี่ยวข้อง stakeholder ทั้งหมดเลยครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนบ้านผู้นำในละแวกตำบลท้องถิ่นอะไรของเขาเนี่ยควรจะได้เข้ามาช่วยไหมหรือการศึกษาพิเศษมันไม่มีโรงเรียนการศึกษาเฉพาะใช่ไหมการศึกษานอกเรียนในชุมชนเนี่ยช่วยอะไรได้ไหมการฟื้นฟูทางด้านสังคมจริงๆมีสวัสดิการสังคมของอบต.หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลเนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินทางไปบางเรื่องทำแผลที่อนามัยก็ได้ก็มาช่วยได้แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เคยถูกเชื่อมโยงเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะไปพัฒนาเนี่ยต้องพยายามเชื่อมโยง resource เราไม่จำเป็นต้องทำเองแต่ต้องเป็นคนจัดการจริงๆผมเรียนไปเนี่ยผมก็รู้สึกว่าCBR worker นี่มันไม่ใช่ไปลงทำแต่มันเป็น resource manager คือเป็นผู้จัดการทรัพยากรในชุมชนแต่ก็ไม่ได้ห้ามว่าคนที่ทำ CBR จะนักนู่นนักนี่ไม่ว่ากันแต่ว่าบางคนจะหลงว่าเราทำเรื่องนี้เนี่ยเช่นเป็นหมอเป็นพยาบาลก็จะกายภาพนี้หรือเป็นครูการศึกษาพิเศษที่นำเรื่องนี้ก็เน้นเรื่องการศึกษาอย่างเดียวแล้วก็เรียกว่า community base หรือนักพัฒนาสังคมก็ไปเน้นเรื่องอาชีพเรื่องปลูกเห็ดอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะแต่ว่ามันเป็นจุดที่เขาถนัดและเริ่มต้นแต่สิ่งที่ต้องมองกว่านั้นคือว่าเราจะดึง resource อื่นที่เข้ามาพัฒนาให้มันเป็นองค์รวมยังไงมันไม่ใช่เรื่องการศึกษาเรื่องอาชีพอย่างเดียวมันมีทุกมิติเลยอะแต่อันนี้มันเป็นเรื่อง creativity เลยนะมันต้องใช้ศักยภาพหรือคุณลักษณะของคนทำงานผมก็เลยถอดบทเรียนว่า CBR นี่มันย่อมาจากถ้าเป็นภาษาอังกฤษ C คือ community B นี่คือ base R คือ rehabilitation ผมก็เลยว่าจริงๆแล้วคนที่ทำงาน CBR เนี่ยนะก็ต้องมีคุณลักษณะ3อย่าง CBR เหมือนกัน C แรกคือ creativity นี่คิดแบบนักวิจัยนะงานเนี่ยเราไปช่วยเขาเนี่ยนะมันไม่จบนะไม่ใช่ว่าทุกอย่างทุกสูตรช่วยคนนี้แล้วอีกคนนี้ก็เหมือนกันไม่นัก
อืมสร้างสรรค์
CBR worker คือต้องคิดตลอดเวลานะคิดสร้างสรรค์นี่ตรงนั้นตรงนี้ไหมอย่างเดียวไม่ได้นะ creative อยู่ตลอดเวลาอะไรอยู่ใกล้ตัวเอาหมดอันนี้ถ้าใครชอบมันก็มีลูกเล่นเยอะใช่ไหม B คือ broaden mind มีใจกว้างเพราะอะไรเราทำคนเดียวไม่ได้ถ้าเองทำงานอยู่คนเดียวนะผมถนัดเรื่องการฟื้นฟูผมก็จะทำคนเดียวถ้าผมเป็นครูผมก็จะทำครูอย่างเดียวแต่การทำงานกับคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันก็ยังมีคนที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเอากับเราไม่เอากับเราตอนแรกก็เข้ามาร่วมหลังๆก็หายไป อะไรอย่างเงี้ยนะหรือเห็นด้วยเห็นด้วยเยอะแยะคนนั้นจะเอาอย่างนี้คนนี้โอ้ต้องทำงานกับคนหลากหลาย
ครับ
คือต้องมีใจเป็นแม่น้ำอ่ะแต่ว่าก็หมายถึงว่าเขาเรียกว่าสงวนจุดร่วมสมานจุดต่างอะไรที่มันร่วมกันอะไรที่มันคุยลงตัวได้เอานี้ทำนี่ก่อนอย่าไปพูดไอ้ที่มันยังหาข้อสรุปไม่ได้นะมันดีนะแต่ว่าทำไม่ได้นะเอาไว้ก่อนก็ได้นะเอาที่มันร่วมมาไหนก็ครีเอทีฟกลับไป C เหมือนกันเราจะเอาอะไรก่อนอะไรเงี้ยอันนี้คือ broaden mind ก็คือโอ้ต้องทำงานกับคนอื่นได้เพราะเราดึง resource เพราะว่า CML ก็คือ resource manager ผู้จัดการทรัพยากรในชุมชนเพื่อมาช่วยคนพิการแล้วก็ R ตัวสุดท้ายคือคำว่า resistance resistance นี้แปลว่าความทนทานถึงบอกว่าเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นการอดทนรอคอยผลเพราะว่าบางทีเราคาดหวังตามทฤษฎีหรือตามที่เราคิดนะมันไม่ได้หรอกเราคาดหวังเราอย่าไป10เนี่ยนะทำไปได้แค่1 1.52 หรือแพ้ก็เท่าตัวก็มีบางทีก็ติดลบก็มีนะแต่ว่าไอ้ติดลบเนี่ยจริงๆก็มองอีกมุมคือเป็น lesson learn เนาะเป็นบทเรียนว่าอะไรยังไงต้องทำไงแต่ว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมันก็ยังมีความชื่นชมมันมีคนที่ได้ประโยชน์นะเพราะนั้นเราจะต้องอดทนกับสิ่งที่ผลอาจจะไม่ได้คาดหวังอดทนกับความต่างของคนอื่นแล้วก็อีกหลายอย่างรอคอยนู่นนี่นั่นอันนี้คืออะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจและต้องใช้ความอดทนเพราะนั้นความอดทนจะทำให้เราอยู่กับมันนานๆได้คือสุดท้ายมันก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจมันอยู่กับตรงนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นงานทุกวันนี้ต้องการสิ่งนี้เหมือนกันนะคือต้องการคนที่แบบกัดไม่ปล่อยอ่ะแม้มันจะเจอปัญหานู่นนี่นั่นเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าทำแล้วมันอาจจะไม่
ผม
success เหมือนวาดฝันแต่คุณต้องอยู่กับมันแล้วก็อาจจะเขาว่าอดทนรอคอยถึงผลอะไรที่อาจจะเกิดแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นผลอย่างที่เราคิดนะแต่มันอาจจะมีผลบางอย่างให้มาอันนี้การแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะช่วยทำให้เติมเต็มแล้วก็มาอยู่กับสิ่งท้าทายแต่ว่าไม่ถึงกับเป็นท้อถอยแล้วมีปัญหาแล้วก็หยุดความต่อเนื่องก็ไม่มีเพราะฉะนั้นหลายคนหรือหลายองค์กรหลายองค์การทำแล้วมันก็หยุดเพราะว่ามันไม่ได้ตามอย่างที่เขาคิดมันก็เลยไม่ยั่งยืนหรือต่อเนื่อง
ผม อืม
ครับ
อาจารย์ครับอาจารย์อยู่ในแวดวงของงานวิจัยและงานวิชาการด้านคนพิการมาตั้งแต่ปี 40 เรียกได้ว่าตั้งแต่ช่วงแรกๆของราชสุดาก่อตั้งจนปัจจุบันเนี่ย 20 กว่าปี พอจะช่วยสรุปพัฒนาการของงานวิจัยงานวิชาการหรือทิศทางของงานวิจัยที่เกี่ยวข้องคนพิการว่าจากวันนั้นถึงวันนี้สิ่งที่อาจารย์สังเกตเห็นคืออะไรบ้างครับ
ครับ
ครับ
จริงๆวิธีการเรียนรู้ของผมทุกวันนี้ก็เรียนรู้นะมันยังไม่จบแล้วก็มันไม่ได้อยู่ที่เราอยู่ที่ห้องสี่เหลี่ยมหรืออะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแม้ว่าเราจะมีหน้าที่สอนวิจัยและบริการวิชาการเนี่ย
ครับ
มันต้องเกี่ยวข้องกันนะ เราไม่ได้สอนแบบแห้งๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่เราออกพื้นที่ทำวิจัยนี่คือหน้าที่ที่เราไปเจอหน้างานแล้วผมมองว่าการเรียนรู้ในประเทศเราเนี่ยนะองค์ความรู้เหล่านี้ก็ยอมรับว่ามันแคบแล้วก็ถ้าไม่ศึกษาเปิดหูเปิดตากว้างเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้สิ่งใหม่กลับมาเพราะนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องศึกษาคือหา
อืม
network เพราะนั้นผมเป็นคนที่จบตรีที่มช.โท ที่จุฬานะฮะแล้วก็เอกที่ธรรมศาสตร์นะครับมันเรียกว่าจบตรีโทเอกในเมืองไทยหมดเลยแต่ว่าผมก็เป็นคนชอบที่จะรู้จริงๆผมเป็นคนที่พื้นฐานภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ว่าจะดีอะไรนะแต่ว่าก็มีเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องเล่านะว่าผมได้ทุนฟูลไบรท์ไปอยู่ที่ฮาวายเมื่อปี 2010 นะครับเมื่อ 10 ปีก่อนแล้วก็มันเป็นทุนที่ต้องแข่งขันนั่นก็เป็นความภาคภูมิใจของเรานะก่อนที่จะมาตรงนี้ได้เนี่ยมันคือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์เริ่มจากที่ว่าผมเป็นนักวิจัยชอบเขียนชอบอะไรอันนี้ก็จริงนะเพราะว่าผมจะทำ routine ให้เป็น research การเดินไปเจอชุมชนพุทธมณฑลหรือ community base เนี่ยก็ทำเป็นวิจัยอะไรขึ้นมาแล้วก็เริ่มเขียนตีพิมพ์เราอยากตีพิมพ์ใช่ไหมในไทยนี่เราก็เคยทำแล้วนะเราอยากตีพิมพ์ต่างประเทศเราก็ส่งตีพิมพ์ต่างประเทศนะเขาแก้ไขบ้างอะไรบ้างเมื่อ 10-20 ปีก่อนนะผมไปสัมมนาเรื่องเพศศึกษาเรื่องคนพิการเนี่ยตอนนั้นมันก็ยังไม่ strict เรื่องว่าต้องผ่าน IRB IRB นะก็แจกแบบสอบถามแล้วมาวิเคราะห์กลายเป็นเรื่อง sexuality and disability เรื่องแรกๆซะด้วยซ้ำและตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติเรื่องนี้ก็ยังมีอยู่นะตีพิมพ์ใน 2002 นะก็นั้นไม่รู้ว่ามันมี ISI มี Impact Factor ไงแต่เราอยากส่งอย่างเดียวอ่ะอันนี้เป็นการเรียนรู้เพราะนั้นเมื่อเราติดโผในความเป็นอินเตอร์เนี่ยก็จะมีคนมาอ่านงานเราก็เริ่มมี connection แม้กระทั่งการไปนำเสนองานต่างประเทศนะฮะอันนี้ก็ช่วยทำให้เราเปิดกว้างไปครั้งแรกกับต่างประเทศนี้ก็ไป present เลยไปที่อเมริกานี่เราก็ต้องมี ambition ใช่ไหมมีความใฝ่ฝันอยากจะทำเนี่ยก็ต้องทำให้มันสำเร็จไปแล้วที่สำคัญคือเราไปเห็นน่ะว่าเราก็คุยให้กับฝรั่งรู้เรื่องเราก็ไปคุยนอกรอบนะเวลาทานข้าวอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ว่าแค่ present นะก็ได้ connection ได้อะไรตรงเนี้ยเริ่มมี connection มากขึ้นเราเรียนรู้เราสื่อสารตอนนั้นอีเมลยังเป็น DOS อะไรอยู่เลยมั้งนะไม่ใช่แบบรวดเร็วขนาดนี้ก็ติดต่อสื่อสารกันนะก็มีเริ่มมี connection การสอบฟูลไบรท์นี่ก็เหมือนกันว่าการที่เขาจะรับเราเนี่ยที่เราจะไปพัฒนาเรื่องคนพิการเนี่ยมันต้องมี host ที่อเมริกาเพราะนั้นเนื่องจากผมมี connection ไว้อยู่บางส่วนผมก็แนะนำตัวนะเราเจอกันตรงนู้นตรงนี้นะแต่ตอนนี้ผมสมัคร apply Fulbright นะแต่ว่าเขาต้องการ host ให้รับเนี่ยผมก็ส่งไป 2-3 ที่นะส่งไปที่แรกคือที่ of Hawaii ที่ที่2คือที่ of Kansas 2ที่มั้งปรากฏว่าที่ฮาวายตอบมาก่อนเพราะว่าเขาเป็น director เขาตอบได้เลย yes ในรับอยู่ 3 วันเนี่ยแคนซัสตอบมาก็รับเหมือนกันแต่ว่าคนที่เรารู้จักเขาไม่ได้เป็น director โดยตรงนั่นก็เห็นว่าแต่บางคนเนี่ยที่เขาอาจจะสอบได้แต่ว่าไม่มี host รับก็ถือว่าจบไม่ได้ไม่ได้ทุนทีนี้มันก็จะโยงถึงที่เล่าให้ฟังเนี่ยว่าองค์ความรู้เหล่านี้ทำให้เราเห็นประเด็นนะหลักๆเรื่องคนพิการเนี่ยมันก็เหมือนกันทุกที่นะในต่างประเทศในอะไรต่างๆคือเริ่มจากเรื่องของ charity เรื่องของ medical และมาสู่เรื่องของการต่อสู้เรื่องภาคสังคมหรือบริบททางสังคมโอกาสทางสังคมแล้วก็ยังต้องมีกลุ่มคนพิการเนี่ยเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนบวกกับการผนวกความรู้ทางวิชาการเข้าไป support ในการขับเคลื่อนในเชิงนโยบายอะไรต่างๆก็จะเป็นอย่างนี้เพราะนั้นจะเห็นได้ว่าถามว่ามันดีขึ้นไหมดีขึ้นอย่างที่บอกว่าเรามีกฎหมายที่ดีมีการปรับเปลี่ยนจากที่เป็น medical จ๋าไม่มีเลยจากกฎหมายฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการปี 2534 นะก็เป็นช่วงแรกๆที่วิทยาลัยตั้งนะตอนนี้เรื่องทางการแพทย์เนี่ยฟื้นฟูทางกายเป็นหลักเสร็จแล้วเราก็มีพระบัญญัติใหม่เนี่ยที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการปี 50 แล้วก็มีการปรับอะไรนู่นนี่ก็มีความเป็น social model มากขึ้นเน้นเรื่องอาชีพเรื่องของโอกาสทางการศึกษาหรือสภาพแวดล้อม accessibility การเข้าถึงอะไรต่างๆมากขึ้นอันนี้ก็เป็นตัวบทกฎหมาย แล้วก็กระบวนการในเชิงของการให้คนพิการมีส่วนร่วมก็มีมากขึ้นไม่ว่าเป็นตัวกฎหมายเองหรือบริบทที่เราจะเห็นว่าเครือข่ายอะไรต่างๆการมีปากมีเสียงของคนพิการเนี่ยมีความชัดขึ้นทั้งความเป็นนิตินัยและพฤตินัยแล้วก็ในเรื่องของกลุ่มต่างๆที่สำคัญก็องค์ความรู้เหล่านี้ก็มีความหลากหลายมากขึ้นใช่ไหมเรื่อง business ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่นะแต่ว่าเป็นเรื่องที่เป็น integrate เข้ามาเรื่อยๆแล้วก็สังคมก็เห็นประเด็นต่างๆเพราะฉะนั้นการที่มีกฎหมายก็ดีเรื่องของคนพิการก็ดีเนี่ยผมว่าสังคมก็เริ่มเรียนรู้ไปมากขึ้นเราอาจจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เหมือนกันในคำสมัยใหม่นี่เป็นทิศทางนะที่อาจจะมีมากขึ้น ถามว่าปัญหาหลักๆยังคงมีไหมมี เพราะอย่างที่ผมบอกว่าหัวใจหลักรากเหง้าของปัญหาจริงๆคือเรื่องเจตคติ ความเข้าใจ เพราะนั้นการที่เราทำให้คนพิการอะไรได้ไม่ได้มันอยู่ที่วิธีคิดนั้นวิธีคิดของใครตั้งแต่ผู้นำประเทศผู้นำองค์กรผู้ปฏิบัติสังคมรอบข้างเพราะนั้นอันนี้ยังคงมีอยู่เพราะนั้นถ้าลึกๆเราว่าเอ๊ะทำไมคนพิการมีกฎหมายแล้วทำไมยังจ้างงานไม่ได้หรือมีกฎหมายแล้วให้เปิดเรื่องการศึกษาให้คนพิการนะไม่มีการเลือกปฏิบัติถามว่ามีสักกี่มากน้อยเนี่ยผมเทียบให้ดูเลยว่าเรามีกฎหมายเรื่องการศึกษาคนพิการเนี่ยปี51 10 กว่าปีแล้วนะ ถามว่าสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของคนพิการในเรื่องของการศึกษาอุดมศึกษาเอาชัดๆเลยจากเดิมมัน 0.5 ตอนนี้ขึ้นมาประมาณ 1% เองนะยังไม่ถึง 2% เลยแต่ลึกๆแล้วคือเขายังไม่เข้าใจหรือวิธีคิดคือที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีปัญหาไม่อยากรับอันนี้เป็นเจตคติทั้งนั้นเลยเรื่องแม้กระทั่งการจ้างงานส่วนหนึ่งก็คือมันยากแต่ว่าถ้ามันให้ลองทำเนี่ย learning by doing แล้วก็ปรับไปเนี่ยมันก็ยากรอให้สำเร็จรูปหลักๆคือปัญหาเรื่องวิธีคิดและเจตคติซึ่งมันไม่ว่าจะเป็นอีกกี่ปีนะเมื่อศตวรรษที่แล้วหรือตอนนี้ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าเราต้องหล่อหลอมในสิ่งเหล่านี้มากขึ้น
ครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ฟังคือเรื่องราวบางตอนของแขกรับเชิญของเราที่ได้ถ่ายทอดให้ได้รับฟังกันในวันนี้นะครับแต่ช่วงเวลาของการสัมภาษณ์ในรายการได้หมดเวลาลงแล้วและในวันพรุ่งนี้เราจะนำเรื่องราวของรองศาสตราจารย์ดร.ทวี เชื้อสุวรรณทวีอาจารย์ประจำภาควิชาฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการวิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลมาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะครับว่าถ้าหากมีคนบอกว่า
สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ ทั้งเรื่องของสาธารณูปโภค สิ่งอำนวยความสะดวก และกฎหมายต่างๆในต่างประเทศดีกว่าประเทศไทย อาจารย์จะมีมุมมองหรือมีแนวความคิดต่อเรื่องนี้อย่างไร รวมทั้งการพิจารณาคัดเลือกนักศึกษาพิการ เพื่อเข้ารับรางวัลพระราชทาน ระดับอุดมศึกษาจะมีเงื่อนไข หรือมีเกณฑ์ในการพิจารณาคัดเลือกอย่างไร รอติดตามรับฟังรายการได้ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะครับ สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับ เป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง หรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
เป็นประจำทุกครั้งนะครับ หลังจากการสัมภาษณ์แขกรับเชิญในรายการ เราจะนำข่าวสารของคนพิการมาเล่าสู่กันฟังเช่นนี้นะครับ และวันนี้รายการของเรานะครับ ได้นำข่าวสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจัดเตรียมความพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการ บุคคลทุพพลภาพ และผู้สูงอายุในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ได้ให้ความสำคัญถึงสิทธิในการเลือกตั้งของคนพิการ บุคคลทุพพลภาพ และผู้สูงอายุนะครับ ตามมาตรา 92 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปีพุทธศักราช 2561 นะครับ ที่บัญญัติให้คณะกรรมการการเลือกตั้งจัดให้มีการอำนวยความสะดวกสำหรับการออกเสียงลงคะแนนของคนพิการ หรือบุคคลทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุไว้เป็นพิเศษนะครับ โดยจัดให้มีการช่วยเหลือในการออกเสียงลงคะแนน ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ โดยความยินยอมและเป็นไปตามเจตนาของผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง โดยให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.นะครับ เป็นผู้อำนวยความสะดวกและให้ความช่วยเหลือในการออกเสียงลงคะแนนแก่คนพิการ หรือบุคคลทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุณหน่วยเลือกตั้งไว้เป็นพิเศษดังนี้นะครับ 1. การจัดวางคูหาออกเสียงลงคะแนนในที่เลือกตั้ง ให้คำนึงถึงความสะดวกในการออกเสียงลงคะแนนของคนพิการ หรือบุคคลทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุนะครับ โดยให้จัดวางคูหาอยู่ห่างจากคูหาอื่นอย่างน้อย 1.5 เมตรนะครับโต๊ะวางคูหาออกเสียงลงคะแนนมีความสูงไม่เกิน 0.7 เมตร และจัดเก้าอี้ไว้ในคูหาออกเสียงลงคะแนนด้วยนะครับ 2. ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.
คำนึงถึงลักษณะทางกายภาพของคนพิการ บุคคลทุพพลภาพและผู้สูงอายุนะครับ หากไม่สามารถทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งได้ ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือกปน.หรือญาติหรือบุคคลที่ไว้วางใจ เป็นผู้ทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งแทนนะครับ โดยความยินยอมและเป็นไปตามเจตนาของคนพิการ หรือบุคคลทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุนั้นนะครับ และให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือกปน.บันทึกการกระทำดังกล่าวลงในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งนะครับ และให้ถือว่าเป็นการออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและลับนะครับ 3 กรณีสถานที่ลงคะแนนเลือกตั้งกลางนะครับ ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง เป็นผู้ดำเนินการจัดและควบคุมการออกเสียงลงคะแนน ณที่เลือกตั้งกลางสำหรับคนพิการหรือบุคคลทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุนะครับ ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ได้กำหนดสถานที่ลงคะแนนเลือกตั้งกลางสำหรับคนพิการ บุคคลทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุไว้จำนวนทั้งสิ้น 28 แห่งใน 23 จังหวัดทั่วประเทศนะครับและ 4 นะครับ กรณีสถานที่ลงคะแนนเลือกตั้งกลางสำหรับคนพิการ หรือบุคคลทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุ หีบบัตรเลือกตั้งในการออกเสียงลงคะแนนนะครับ จะต้องกำหนดสี หรือมีเครื่องหมายแสดงหีบบัตรเลือกตั้งแต่ละใบไว้ให้แตกต่างกัน และจัดให้มีการสื่อสารที่แสดงถึงขั้นตอนและวิธีการออกเสียงลงคะแนน พร้อมอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในการออกเสียงลงคะแนนไว้ให้แก่คนพิการ หรือบุคคลทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุด้วยนะครับ และทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ได้ตระหนักถึงสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ต่อคนพิการหรือบุคคลทุพพลภาพอย่างเสมอภาค ทัดเทียมกับบุคคลทั่วไป โดยเฉพาะสิทธิในการเข้าถึงการเลือกตั้งนะครับ ซึ่งถือเป็นตัวชี้วัดถึงความก้าวหน้า ความสามารถในการจัดการเลือกตั้งอย่างเป็นมืออาชีพ และเป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะครับ ขอขอบคุณที่มาของข่าวหนังสือพิมพ์บ้านเมืองออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจ ไปด้วยกัน ได้หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ